สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kie Alan และคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องบอสฉันขยันเชือด ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของค่ายใหม่นะครับค่ายหนังไทยค่ายใหม่ค่ายไท เมเจอร์ เป็นการประเดิมค่ายได้แบบว่าก็ถือว่าดีแต่ยังไม่ได้ดีมากนะครับ คือตัวของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ปล่อย trailer ออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ายังน่าดูกว่าตัวหนังทั้งเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าพอได้ไปดูจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังยังมีความแบบยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรนะครับ แบบว่าเดี๋ยวก็ดราม่าในเรื่องของเพื่อนรักกันนะครับ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไปเรื่องฆาตกรที่แบบมันน่าจะเล่าได้ดีกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าตัวหนังเนี่ยมันน่าเสียดายมากๆเลย ทั้งๆที่พล็อตเรื่องเนี่ยดูแบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เท่าที่เราได้ดูตัวอย่างกัน ผมก็คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากดูหนังเรื่องนี้กันมาก แต่สำหรับผมเนี่ยพอได้ดูจริงๆแล้วนะ ยังรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยขาดๆเกินๆนะครับ เอาเรื่องแรกเลยคือเรื่องของตัวนักแสดงนะครับ คือทั้งๆที่ได้ตัวนักแสดงที่แบบว่าเรียกได้ว่าแถวๆหน้าของเมืองไทยเลยก็ได้ว่าได้นะครับ ก็อย่างพี่ไอซ์ปรีชยานะครับ ก็ไม่ค่อยได้โชว์ของอะไรนะครับ แล้วก็พี่ก้องสหรัฐกับพี่เผือกเนี่ยก็ถ้าเทียบกับหนังเรื่องก่อนๆหรือว่าตัวละครในซีรีส์อย่างไม่ใช่ซีรีส์ดิเออบทอะไรวะเรื่องล่าของพี่เผือกอะเออที่เล่นเรื่องล่ากับพี่หมิวลลิตานะครับยังเรื่องนั้นเนี่ยยังถือว่าดีกว่านะครับในการแสดงของพี่เผือกที่ยังไม่ค่อยโชว์อะไรมาก แต่ก็ยังมีเสน่ห์มากกว่าตัวละครอื่นๆนะครับในช่วงของท้ายเรื่องก็ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวจะไปสปอยหนังเอานะครับแล้วก็ตัวของพี่ก้องเนี่ยถ้าเราเทียบกับเรื่องลัดดาแลนด์หรือว่าอะไรเรื่องอื่นๆที่พี่ก้องเคยเล่นมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแบบว่าเขาได้ปล่อยของมากกว่าในเรื่องบอสฉันนะครับ รู้สึกว่าได้แสดงออกไม่ค่อยมีบทที่มันแบบว่าดูแบบว่าให้เราได้จดจำมากเท่าไหร่อย่างกับเช่นลัดดาแลนด์ที่ผ่านมานะ รู้สึกว่ามันแบบเฉยๆอ่ะแค่ดูสีหน้าการแสดงท่าทางก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่พี่ก้องยังไงก็หล่อนะครับผมพี่เขาแม่งหล่อตลอดกาหล่อตลอดกาลนะครับแวมไพร์ของจริงนะครับ แล้วก็นักแสดงอื่นๆผมจำไม่ได้แต่มีพี่คนหนึ่งนะครับที่หน้าเขาแบบมินิมอลมากอะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะแต่แบบชอบโครงหน้าพี่เขามากนะครับตัดผมหน้าม้าเป็นผู้หญิงก็น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของพี่เขาเลยนะครับแบบชอบหน้าพี่เขามากเป็นหน้าเก๋ๆมากอะเออชอบมากครับส่วนในเรื่องถัดมาที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือการดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็พล็อตเรื่องเนี่ยรู้สึกว่าทั้งๆที่หนังมีประเด็นที่น่าเอามาเล่าได้ขยี้แล้วก็ทำให้มันได้ระทึกขวัญมากกว่านี้ตื่นเต้นมากกว่านี้แต่หนังกลับไม่ทำนะครับไปมัวแต่เล่าอะไรไม่รู้ที่ยืดเยื้อมากเลยในช่วงต้นๆแล้วค่อยมาแบบว่ามาอันนี้ท้ายเรื่องซึ่งท้ายเรื่องก็ยังไม่สุดนะครับยังรู้สึกว่าแบบง่ายเกินไปอะครับก็ ตัวของในตอนแรกๆนะครับ จะเน้นไปเรื่องดราม่าอะไรก็ไม่รู้ น่ารำคาญมากเลยนะครับ ดูแล้วก็หงุดหงิด บวกกับ โรงที่ผมดูเนี่ย รู้สึกว่า น่ารำคาญสองคนข้างหลังมากเลย ดูหนังเหมือนเพิ่งเคยดูหนังครั้งแรกในชีวิตอะ คือรู้แหละว่ามันมีอารมณ์ร่วมในการดูหนังมันก็ดีนะครับ แต่ พอดูแล้วมันน่ารำคาญมาก เดี๋ยวก็ตกใจ ทั้งๆที่ฉากบางฉากมันไม่น่าตกใจเลยนะครับ แล้วก็ดูเฉยๆมาก แต่สองคนนั้นเขาเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ น่ารำคาญมากเลย อันนี้ขอพูดในส่วนตัวที่ได้ไปดูในโรงมานะครับ แบบน่ารำคาญจริงๆครับ แล้วเรากลับมาเรื่องหนังดีกว่า การดำเนินเรื่องก็อย่างที่บอกนะครับ ช่วงแรกน่าเบื่อ แล้วก็มาอันนี้ช่วงท้ายๆเรื่องนะครับ หนังแบบ ผมอยากให้หนังนะครับ เอาจริงจังในเรื่องของ การแบบว่า ฆาตกรอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบเออน่ากลัวจริงๆนะครับ แต่แบบพอแบบมาจับได้ว่าแบบคนนี้เป็นฆาตกรนะครับ พยายามจะต่อสู้ พยายามจะหลบหนี เอ้ย อะไรวะ แม่งน่าหงุดหงิดมากๆเลย คือแบบทั้งๆที่มีกันอยู่หลายคนน่ะ แต่กลับไม่ทำอะไร ปล่อยให้ดูแบบดูนั่งยืนดูเพื่อนแบบโดนกระทืบอย่างเงี้ย แบบยืนอยู่เฉยๆแบบ อย่างเงี้ย อะไรอ่ะ คือหนังมันน่าจะไปได้มากกว่านี้ ทั้งๆที่ผมชอบนะครับ เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยน่าดูมาก และนักแสดงก็ได้หลายคนที่แบบว่าตัวท็อปๆเลย แต่กลับใช้ประโยชน์ได้แบบ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ก็แต่มันมีข้อที่อยากจะชมนะครับ ก็คือในเรื่องของเอ่อดนตรีประกอบนะครับ ผมชอบมากเลยในการใช้ดนตรีประกอบเนี่ย มันทำให้หนังเรื่องนี้ดูมีความน่าตื่นเต้นขึ้นนะครับ ถ้าขาดในเรื่องของดนตรีประกอบไปเนี่ย หนังอาจจะแบบแย่มากๆเลยแหละผมว่าได้ แล้วก็ร่วมรวมร่วม <laughs> แล้วก็รวมถึงนะครับในเรื่องของ องค์ประกอบในเรื่องของการถ่ายภาพแสงสีอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูดีนะครับ ดูแบบ เออให้เราลุ้นแบบรู้สึกว่ามัน ก็ลุ้นอะแต่มันยังไปไม่สุดอะแต่ผมก็ว่ามันก็ยังมีข้อดีในเรื่องของเรื่องพวกนี้อยู่อะครับ ก็อยากให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะครับ อยู่ที่เจ็ดคะแนนนะครับ เอาไปแค่นี้พอนะครับ แต่ ก็อยากให้ค่ายนี้นะครับ ได้พัฒนาหนังให้รู้สึกว่ายังจับทางไม่ค่อยถูกนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ก็อยากจะให้ลองถ้าได้เห็นนะครับ รีวิวของผมก็อยากจะให้ลองเก็บเอาไป เออคิดทบทวนกันดูนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องบอสฉันขยันเชือด ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย